สบายดีพี่น้องวัสดุทุกคนมาสุวรรณเทืองจ้า พี่น้องจ้าแกง เห็ดฟางใส่ไข่มดแดงค่ะนี่ ใส่ใบอีตูใส่น้ำปลาแดกนัวๆค่ะพี่น้องค่ะนี่ไข่มดแดงอยู่นี่ค่ะนี่ค่ะ ไข่มดแดงนะคะนี่ ไข่มดแดงเพราะว่าใส่ก้นถ้วยค่ะแล้วก็เมี่ยนไส้กรอกอีสานค่ะ แต่ว่าจะกินไข่กรอกอีสานก่อนค่ะหิวค่ะ นี่ค่ะ ไส้กรอกวุ้นเส้นอีสานค่ะ มันก็ขิงค่ะ มาค่ะบอกแล้วอย่าห่างสวดจัดเลยค่ะหิว เพราะว่ากินอันไส้กรอกก่อนค่ะจ้าพี่น้องจ้า ไข่มดแดงอันเนี้ยอยู่ ค่ะนี่ แต่เพราะว่าจะกินไส้กรอกอีสานนะคะ ถือมา30 บาทพกอัน ฮะ อร่อยอร่อยค่ะอร่อยค่ะมากินทั้งบอกข้าวเสือข้าวไผ่ค่ะ พริกค่ะ แกงเขาจะแกงแล้วค่ะเมื่อแกงให้เบิ้งค่ะ ไข่มดแดง ลักษณะปลาแดกค่ะ ใส่หม้อนำ น้องบัด ถั่วลำยาของกิน แต่มาตลาดพี่น้องเลย กินแล้วก็จะอัดบงม่วงอัดกอง ส่งให้พี่ชายค่ะ ส่งให้พี่ชายทางกรุงเทพ คือให้สองหน่วยค่ะพี่น้องเอ้ย แกงใส่น้ำปลาแดกค่ะพี่น้องแบบลาวๆเลยค่ะ ลาวบ้านๆเนี่ยค่ะ ใส่น้ำปลาแดกกับผงนัว กับเกลือ แกงเห็ดฟางเห็ดเฟือง อร่อยมาก สุดฝีมือ แกงสุดฝีมือมากๆเลยค่ะ อย่ามาเบิ่งพ่อใหญ่กินเนาะค่ะเนาะว่ากินเดี๋ยวไปเลย เบิ่งพ่อใหญ่กินแกง แต่พี่น้องจ๋าแกงเห็ดกินกับพ่อใหญ่ ผักแพรวากินกับน้ำพริกค่ะ เห็นพ่อใหญ่แต่พ่อลุงก็สิตึ๊ดๆๆๆๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ พ่อสวัสดีพ่อลุง สวัสดีครับ
ครับ
ถือพ่อลุงมาเด้อพี่น้องเด้อบื้อๆนะคะ แกง ของเฮาพริกแพรวาเอา พ่อใหญ่ มื้อนี้อาหารจานเดียวค่ะ นี่ผักในถุงพอ บ่เดียวหรอกค่ะ มีน้ำพริกอยู่ กินข้าวกับน้ำพริกก่อน เพราะว่าหิวน้ำพริก พริกปลาทู
ได้มา ได้มา มันก็เลยไปยกขึ้นตับๆ ก็เลยให้เอาเปลี่ยน แต่ว่าทำติดแล้ว แล้วมา
อะไรติดอยู่ตาจ้ะ
ไหน นี่เด้ ค่อยแคะไม่ออก
มือใบมันพริกบ่จับ
ค่อยพัดอยู่ ออกเลย
เมนูอาหารจานเดียวพี่น้องเอ้ย แกงเห็ด อร่อยไหม ใส่เกลือ ปลาแดก ทำนะ ถุงเนาะ ไม่ใช่ต้มต้มย่านจะว่า ไว้ให้แกงจ้ะ เฮ้ย อาหารจานเดียวเฮ้ย ง่ายๆ แซ่บบ่พ่อ สดเลย อร่อย หอมไผ่ตูเนาะ ให้ตูข่อยปิดไฟแก๊สข่อยจั่งใส่ หอมคัก เสียงเลยละ มันบาดนี่ค่ะ แซ่บบ่พ่อ แซ่บเนาะ บัดดีปลาดุกเนี่ย บ่ดีเนาะ กินเนาะ อร่อยไม่มีละ แซ่บอีหลี หอมไผ่ตูแห้งเนาะ อ๋อ ตะไคร้ ตะไคร้ จักมาตักทำไมฮู้ตะของก็มี เอา แซ่บค่ะ ว่าจะกินน้ำพริกค่ะ น้ำพริกปลาทู ก็ผักเป็นถุงเลยพี่น้อง แล้วบ่ได้ออกจากถุงกินแบบง่ายๆเด้อค่ะบ้านๆลูกทุ่งเด้อค่ะ <coughs> ว่ากินข้าวเลย จานข้าวมื้อนี้กินข้าวเจ้าค่ะ ปกติข้าวเหนียว เอาจ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามพอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายจุ๊บๆจ้าบ๊ายบายเนี่ย